ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็มาจากคู่ท้ายๆก่อนนะวันนี้สัมภาษณ์นะครับ นี่อยู่ในคู่ที่ 6 นะครับ คู่มวยไทยหญิงนานาชาติครับคู่นี้เป็นมวยใหญ่พอสมควรครับมวยหญิงนะครับ อยู่ในพิกัด 138 ปอนด์ครับ ระหว่างเพชรสารินนะครับ MNN ธนโชติคลินนิ่งครับนักชกชาวไทยนะครับ พบกับมาเรียลิมลิตันสิงห์ป่าตองนักชกจากประเทศฝรั่งเศสครับ เอาเลยครับ ถือว่าคู่นี้ดูจากรูปร่างก็แหมได้คนละอย่างครับได้สูงก็ได้หนานะครับ แต่ว่าต้องดูทางด้านเพชรสารินครับตอนนี้อายุ
18จะ19ค่ะ
เพิ่ง 18 ย่าง 19 นะครับ ดูแล้วน่าจะโหดกว่าทางด้านมาเรียแน่นอนครับ เคยชกกับชาวต่างชาติไหมครับทางด้านเพชรสาริน
เคยค่ะ
เคยชกแล้วส่วนมากชนะหรือแพ้
ชกมาครั้งเดียวค่ะ แพ้
อ๋อแพ้กันเดียวแพ้ประสบการณ์การต่างชาตินี่ค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ ปกตินี่เป็นมวยชกอยู่แถวไหนกันเนี่ย
อยู่แถวชัยนาท
อ๋อแถวภาคกลางแถวชัยนาทแล้วก็ไปภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับทางใต้นี่เดินทางมาครั้งแรก
มาต่อยอยู่ที่ประจวบแล้วก็มานี่ค่ะ
อ๋อมาต่อยอยู่ประจวบประจวบก็ถือว่าอยู่ภาคกลางนิดเกือบเกือบใต้นะครับ วันนี้มาภูเก็ตแต่เคยมาต่อยเวทีมาตรงนี้คงไม่มามันคงไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
มีความตื่นเต้นนะครับไปชกกับที่ป่าตองนะครับ
ตื่นเต้นค่ะ
เอาละครับการฟิตซ้อมเราเป็นไง
ดีค่ะ
ดีนะครับ คิดว่าวันนี้สู้กับทางด้านมาเรียได้แน่
ได้ค่ะ
จะเอาอะไรชนะเขา
ทั้งหมัดทั้งเตะค่ะ
ทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งนะครับมันเตะคือทุกลูกที่มีในมวยไทยใส่เขาหมดนะครับ โอเคครับ คิดว่าวันนี้สู้ให้เต็มที่นะครับ เอาละครับมาทางด้านมาเรียครับ มาเรียโอเค you fight again tonight last fight you win you fight with foreigner ฝรั่ง
Foreigner.
Tonight you fight with Thai lady.
Yeah.
Are you worried?
No. No.
She good?
Yeah, I know. I'm good too.
Maybe you You lose, I know. I get you lose tonight.
Oh no.
I see มวย man see me มวยไทย many time. I know who lose, who win.
Okay. Maybe.
You ready?
I don't trust you.
Okay, she is 19 year are you?
Hmm?
She 19 you year old?
26.
26. Oh, too much.
<laughs>
7 year. Oh, you, yeah, old lady.
No.
No pure power.
Yeah.
Okay, to five okay. เอาเลยครับ อายุห่างกันพอสมควรนะครับ19 กับ 27 คู่นี้ผมไม่บอกครับว่าชอบใครครับ เพราะตอนนี้มีคนหลายคนโจ้ที่ผมทักมาไลน์ส่วนตัวนะครับ